เฮ้ยทำไมวัดมีแอร์อยู่
อ้าววัดไฮโซไง
จริงว่า
ฮะ
ที่บ้านเหรอครับจากที่นู่นน่ะเหรอที่ต่างจังหวัดเหรอ
วัด ใช่ วัดไหมล่ะ
มัน หมายถึง ไม่หมายถึงที่บ้านน่ะเหรอที่อุดรน่ะเหรอ
ใช่อยู่ดอนครับ
อ๋อวิสาธุอนุโมทนาอยู่เอ้ย ดังๆฟัง แล้ว อะไรวะวัน อะไรนะ ไม่ใช่ ไปไหนนะ อุ๊ย มีเพื่อนด้วย
อืม อุ้ยเฮียเต็มเลยอุ้ยขอโทษพูดไม่พูดคำหยาบ
โอ้ แล้วทำอะไรมั่งไหนรีวิวให้ฟังสิปฏิบัติทำอะไรบ้าง
ตอนสามีชั่วคืนอ่ะผมถือศีลแต่รอบนี้ไม่ได้ถือศีลเพราะว่า ผมไม่ว่าง
อ๋อ โอ้บรรยากาศโอ้โหได้ลมมากอยู่เลย
มืด มืดตึบ
ต้องนอนกี่คืน
ผม แต่ตอนสามีอ่ะ4 วัน
เหรอ
ตอนสามีชั่วคืนนอน4 วันใช่ อืม
ถือศีลนี่หมายถึงถือศีลอะไรถือศีลห้าอะไรเงี้ยเหรอ
แปดครับแปดครับ
อุ้ยแปดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยขอโทษ
ถือศีลแปดก็คือ อะไรนะไม่กินข้าว หลัง
เออ
หลังเที่ยงตรง
อ๋อเออดีว่ะอืม
ใช่ โอเคแค่นี้แหละเข้ามาคุยกันเจอกันวันอังคารนะครับ
โอเคยู thank you thank you เจอกันวันอังคารยู
ฝาก ฝาก ฝากนายทุเรศด้วยนะครับไม่ใช่บุเลศ
<laughs> เดี๋ยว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 ออนวันไหนนะ
ออนวันพุธนี้ครับ17
อ๋อพรุ่งนี้เนาะตอนแรกเนาะโอเค
ใช่วันพุธ
ได้ได้ได้โอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายยูบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกัน